มีอันหนักหนักคุณยายของหนูอันนี้อันหนักหนัก
ไอพี่อีฟเล่นให้ดูก่อนไอพี่อีฟเล่นให้ดูก่อนเอาพี่อีฟเล่นให้ดูก่อนเร็ว
ได้มันเลย
อ่าเร็วน้องน้องห่างห่างพี่อีฟหน่อยเลย เร็ว เล่นห่าง
<laughs> พอกันเลยมันเป็นเล่นไม่เป็นทั้งคน
อ่าเล่นเลย
ให้ว่า
เล่นดูพี่ว่าเล่นเป็นอ่ะพี่ว่ามาเล่นดูสิ พี่ว่าเล่นดูสิเร็ว
บ้านเล่น
อ่ะพี่ว่าเล่นพี่เล่นพี่ว่าเล่นเป็นนะน้องน้องดีที่ห่างหน่อยลูกห่างหน่อย
แต่อันนี้มันเบาเลยไหมคะ
อ่าอ่าเร็วเร็ว อ่าเห็นไหมดีที่เห็นไหม อ่า อุ้ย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 
<laughs>
นี่ไง
เหนื่อย
อีกอีกแล้วได้โอ้ย มา
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้
ไหน รีบเล่นดู นานไหม นานไหม
แล้วก็เดินดูผมด้วยยาดูผมน้องได้ใครตัดผมน้องว่าล่ะ
ไม่มีใครตัดเลยครับ
นี่นั่นเด็ก
ต้องตัดนะคนอื่นไม่ต้องตัดแต่คุณยายแต่งให้เอง
ดัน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 
ชนชนชนตีตีตี ตี
ดันดันแล้วมีนี่นะ เออ นี่ นี่ นี่
ป๊อปไล่ไล่แมวหน่อยนะอย่าเล่นอะไรนี่นะลูกเดี๋ยวมันหอบนะลูกนะ
นี่นี่เล่น
แมวไม่อยากเล่นกับยีหรอกแมวยีมพุ่งไปหาเองครับ
นั่นแหละอยู่ไปไล่ไล่ไปก่อน
โอ้เล่นเล่นไปแล้ว
อยู่ที่อื่น
ดีดีเล่น
เดี๋ยวพอหอบแล้วยาวเลยทีนี้
แต่ที่ลองเล่นก่อนสิ
ปล่อยมันโดนกัดจะได้กลัว
อืมจะไปรู้เรื่องอะไรเด็กนะ
ได้เลยไหมมานาเลย
อืม